ยามเช้าลมหนาวแผ่วมา จับต้องกายาหนาวเย็นจับใจ กระท่อมน้อยเริ่มมีแสงใต้ กองฟืนสุมไฟสัญญาณวันใหม่
ผมสวัสดีครับพี่น้องเช้านี้มาพามาเบิ่ง
เสียงไก่ขัน ละงมไก่
บ่าวเฮงเพิ่นเฮ็ดอิหยังกับต้นหมากเพิ่นบุล่ะนี่
พงไพรมี
เพิ่นกำลัง เฮ็ดระบบ นี่ครับระบบน้ำหยดใส่ต้นหมากครับ
ลารักจากฟ้า
สงสัยท่อมันตันมั้งครับเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดบุล่ะนี่ อู้ครับเสื้อส้มๆเพิ่งแต่ตื่นมาครับนี่โอ้ต้นหมากเพิ่นงามเลยครับอยู่ฝั่งสระทางนี้
อยู่กันมา
โอ้นี่มีต้นตายนำตัวนี่
ตั้งนมนานหลาย
โอ้มีต้นตายนำตัวนี้ โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ตัวนี้โอ้ ใหญ่แล้วใหญ่แล้วนี่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ครับกำลังตื่น
กำลังตื่น
<laughs>
แล้วเฮ็ดอิหยังบัดทีนี้
ต่อ เมื่อเอาสายยาสายน้ำรถออกพอสิตัดหญ้านะ
โอ้
เอาตัดบ่แล้ว มันก็เอาปลาขึ้นขายก่อนพอดีก็เลยว่าบ่ตัดบ่แล้วก็เลย บ่ได้หดน้ำมาต่อ อาทิตย์หน้าสิตัดอีกเพราะว่าอาทิตย์นี้เฮ็ดงานยามเว้นนะมันบ่มีเวลา
โอ้ สิต่อระบบน้ำหยดมันนี่
ต่อสายเขาคือเก่า
โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ตัวนี้บ่เฮงเนาะโอ้
งาม
งามตัวนี้ต้นนี้โอ้เบิ่ง
แต่นี่สำเร็จต้นของแค่นี้อยู่ อ้วนตุบๆเนาะ
โอ้
นี่ข่อยตัดหญ้าออกข้างเงานั่นนะว่าที่สังเกตบ่
อ๋อ
หญ้ามันหลายนี่เอาคือตัดหญ้าตัดออก
โอ้ ตอนนี้หญ้ามันหลาย ก็เลยเอาสายนี่ออกแล้วสิตัดรอบโคนมัน
แม่นโคนต้นมัน แต่ตัดได้น้อยนึงเห็นบอกตัดทางกลางเลย <laughs> ถ้าคงไม่ตัดอยู่นั่น
โอ้น่ะเอาสายขึ้นพาดไว้พุ่น
แม่น
ขึ้นพาดไว้ถึงขอบอันนั้นหัวนะ โอ้ พี่น้องอันนี้พี่ ขอน้ำเพิ่นระบบน้ำเพิ่นนี่
บ่
โอ้
สาย
ตัวนี้เฮ็ดจังไดนี่
ตัวนี้เวลา สิใส่สายเปิด ยันป้องกันไว้เราเป็นไฟใหม่นะข้างนั้นแบบสายต่อสายไว้ว่า
โอ้ ไว้จะหดข้างเพื่อชาวบ้านเขาเผา ฟางเนาะ
มันลามมาเข้ามานะ
ยันมันลามเข้ามาสวนเฮา เดี๋ยวไหม้ต้นหมากอีก
โอ้ยหมดละ <laughs> บ่ใหม่ต้องซิเลีย
โอ้ พุ่นมะพร้าวน้ำหอมใหญ่เลยตัวนี้
นี่วะนะ ใส่ก็ใส่ เอามาปลูกอยู่ สี่ต้นบ่มัน เหลือเท่านี้แหละ
สิต้นเหลืออยู่ 3
โอ้หกต้นสี่ต้นเพราะว่าก็ต้องใส่ต่อเราบ่ต้องใส่น้ำนี่เลย
ไอ้ต้นมะพร้าวนี่นะ
แม่น
โอ้ พูดมีฮอดต้นมะพร้าวน้ำหอมครับพี่น้อง บ่ โอ้มะพร้าวน้ำหอมเพิ่นก็ใหญ่แล้วนี่ สงสัยบ่าวเฮงเฒ่าพอดีได้กินหน่วยมันนี่ <laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้อง พื้นที่ว่างๆเพิ่นปลูกหมากเบิดเลยครับพี่น้องบ้านสวนบ่าวเฮงนี่ นี่เบิ่ง อันนี้ก็เป็นสระเพิ่นด้านหลังบ้านครับ อันนี้อยู่หลังบ้านสุด หัวเลยนี่ พู้นหน้าบ้านเพิ่นอยู่ทางพุ้นครับ เพิ่นก็มีพื้นที่ว่างๆไว้เดี๋ยวปีใหม่ก็ไว้สังสรรค์กันครับ ไว้นั่งเล่นกันอยู่ข้างหน้าครับมีพื้นที่โล่งแต่ว่าพื้นที่ว่างๆข้างรั้วนี่ หมากเบิดเลยครับลงหมากเตี้ย สงสัยนี่พ่อค้าต่อไปนี่พ่อค้าซื้อหมากนี่สิได้มานี่แล้ว รถแล่นเข้ามา จอดแถวนี้คักแล้วบัดทีนี้ ตลาดหมากนี่ก็บ่ได้อยู่ไกลครับพี่น้องนี่ส่งตลาดช่องจอมนี่ นี่เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับ หมาก ปลูกหมากขายนี่ บางคนคิดว่าโอ้ปลูกไปเฮ็ดหยังน้อหมาก มันสิขายได้จักบาท แต่ผมไปเคยเห็นมาแล้ว รายได้ดีกว่าปลูกข้าวอีกครับ ของบ่าวเฮงนี่เกือบพันต้นฮะ โอ้ เริ่มฮากมันเริ่มแตกแล้วครับพี่น้องหมากบ่าวเฮง พอฮากแตกหาอาหารได้ใบมันก็เริ่มแตก แทงยอดขึ้น โอ้พี่น้อง ปลูกหมากยาวไปพุ่นแล้วครับ โอ้อันนี้บ่าวเฮงเพิ่นกำลังเอาสายน้ำหยดใส่ต้นมันอยู่ เพิ่นรื้อออกตัด <coughs> หญ้า ตามต้นมันนี่ครับนี่มัน สิยาวๆ โอ้หญ้านี่ ตัดเอาไปให้งัวเบิ่งเด้ ต้องตัดออกนะ
มันก็สิขึ้นในตอนนี้หมากใหญ่ขึ้นมามันก็สิหญ้าบ่มีดอก
แม่นถ้าหมากใหญ่หญ้าก็ขึ้นบ่ได้ดอกเนาะ สิบ่มีหนหญ้าเลยแล้วถ้ามันใหญ่ขึ้นแถวนี้ ของเจ้าเท่าใดต้น
600
600มันเปิดน้ำแล้วบ่นี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
บ่
เออ
โอ้นี่ต้นนี้สิรอดบ่นี่
ฮะ
นี่แม่ต้นนี้สิรอดบ่เนาะนี่โอ้
แดดนั่นแหละ
มันถึกแดด
บางต้นมันใหญ่มากก็ตายมันเป็นหยัง
นี่ครับระบบใส่ระบบน้ำหยดครับ ฉีดเข้า ระหว่างต้นฉีดเข้าต้นมัน
ต้นนี้ปลูกใหม่
บ่
เอามาเอาบอกปลูกหมองเดือนเลยพฤศจิกานี่
โอ้
หลังฝนตก
ต้นนั้นมันฉีดบ่ตรงตัวนั้นเส้นนั้นน่ะ
ดึง
ฉีดบ่ตรงต้นมันตัวนั้น
โอ้มันหลุดกัน
ยงเชียร์ เด็กไล่รำผัวหยอกล้อเมีย อยู่อย่างสุขถึงจนไม่เคยสน
ปั้นแล้วนะ
ยามเช้าลมหนาวแผ่วมา จับต้องกาย
โอ้ มันไปออกทางพุ่นหลายโพด
จับใจ กระท่อมน้อยเริ่มมีแสงใต้ กองฟืนสุมไฟสัญญาณวันใหม่เริ่มมา เสียงไก่ขันละงม
เอ้า โอเคครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้เดี๋ยวอาบน้ำเฮ็ดงานครับพี่น้อง
ครับ โอเคครับพี่น้องครับผม ครับ
อาบน้ำพากันไปเฮ็ดงานครับผม ครับ สวัสดีครับ
น้อยลารักจากฟ้า แสง
แห้งหลาย
สายเลยครับ
เดี๋ยวอาบน้ำเฮ็ดงานกันครับผม
เป็นชีวิตบ้านดงพนา อยู่กันมาปู่ย่าตายาย ตั้งนมนานหลายรุ่นผ่านไป อยู่อย่างสุขสบายเรียบง่ายกันเอง มีพันไม้ มีปลาจากคลอง ข้าวจากท้องนา เสียงนกร้องเพลง เก็บผัก